สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับช่อง DIy Ngern Wow แล้วนะคะ เย้วันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญค่ะมาจากช่อง
พลอย Happy World ค่ะ
ค่ะก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังลวกเส้นมาม่าเผ็ดเกาหลีอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เอามาผสมซอสแล้วก็กินกันเลยค่ะ ไปเลย โอเคค่ะ ก็หลังจากที่พวกเราทั้งสองคนนะคะ ได้ไปลวกเส้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ลักษณะของเส้นเราจะออกมาเป็นแบบนี้
ลักษณะมันเหนียวเหนียวนุ่มๆค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเส้นราเมงไง มันก็เลยแบบนั้น แต่จะลวกยากมากเลยนะคะ กว่าจะสุก แล้วที่เห็นมันเป็นน้อยๆที่จริงมันไม่ได้น้อยนะคะ เพราะว่าพวกเรานะคะแยกแบ่งกันนะคะ เพราะว่ามันเหลือแค่ห่อเดียว เพราะว่าเมื่อวานก็กินไปแล้วหนึ่งห่อเนาะ ก็เลยแบ่งกันออกมานะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาธรรมดา เราจะมาจับเวลากัน แค่น้อยๆเองจับเวลาหรอ จับเนาะ
อืมจับดีกว่าเนาะ
เออจับ เอาประมาณสามไหม เอาให้มันยากๆเลยไม่ต้องเอาห้าเอาสาม โอเคเราจะมาเอาสามนาทีให้หมดนะคะ แต่มันเผ็ดมากด้วยร้อนมากด้วยเพราะว่าลวกมาก็มาเปิดกล้องเลย โอเคงั้นเราจะมาตัด นี่ อันนี้ก็คือโนริสาหร่ายก็มีงาด้วย
กับงาขาวค่ะ
แต่ตัวนี้ตัวนางร้ายเลย เพราะว่าตัวนี้นี่แหละเนาะที่ทำให้พวกเราเผ็ดมาก โอเคเราจะมาผสมกันเลยโอเค
ค่ะขั้นแรกค่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่งากันก่อนดีกว่า เดี๋ยวพ่อจะใส่เอง ส่วน
แป๊บนึง
นี่ค่ะงา เดี๋ยวเราจะใส่คนละครึ่ง
โอเค
คนละครึ่งนะคะ
กลิ่นหอมมาก
เนาะ
ห้าสิบห้าบาทนี่ถือว่าคุ้มเนาะพลอยว่าไหม
ว่านะรู้สึกว่าหนูจะใส่เยอะกว่านะ
ไม่เป็นไร
งาหนูเยอะกว่าแต่ว่าสาหร่ายพี่เยอะกว่า
สาหร่ายมันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกับตัวนี้ โอเคเราจะมาฉีกกันเลยกรรไกรตัดแบ่งให้เท่าๆกันนะคะ
โอ้ ถ้าใครใส่เยอะกว่านี่คือแบบว่าสวย
มันแบบ
แบบ
สูตรเป่าปากเลยอะ่ะ มันมีนะสูตรเป่าปากนะคะ เพื่อนๆมาม่าเผ็ดเกาหลีสูตรเป่าปากก็มี โอเคเดี๋ยวพี่ใส่ของพี่กัน
อืมกินแบบ
ขนาดกินยังแบบเผ็ดแล้วอะ
เออ
โอเคงั้นเรามาใส่กันก่อน
แล้วก็ได้
โอเคแล้วพี่ใส่
พออีกหน่อย
หมดนี่พอเอาเลย โอเคเรากำลังทำการแบ่งกันอยู่ รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยลงตัว โอเคเราก็จะแบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาคนกันเลย
โอเคเราจะมาผสมให้เข้ากันเลยค่ะ แบบสีมันเข้มมากเลยนะ แต่ในกล้องอาจจะเห็นจางๆแต่ที่จริงเข้มเข้มมาก อยากให้กล้องแบบได้แบบมีกลิ่นให้ด้วยอ่ะกลิ่นขนาดกลิ่นยังเผ็ดแล้วอ่ะจะกินจะขนาดไหนอ่ะ โอเคแล้วก็คนให้เข้ากันได้แล้ว เยี่ยมไปเลย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้คลิปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ